เป็นไรอะตูนทำไมไม่เข้ารายการอะ
เครียด เครียด ค่าไฟบานเลยอะ
เท่าไหร่อะ
สองหมื่น
ฮะสองหมื่นฮะสองหมื่น
ใช่สองหมื่นก็ตุนบอกเอแล้วว่าดึกๆอย่าเปิดทั้งสนามบาสทั้งสนามหญ้าทั้งโรงรถเปิดมันเข้าไปมันกินไฟ
เอางี้เปลี่ยนมาใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าค่าไฟเป็นศูนย์ตัดค่าใช้จ่ายสปอตไลท์ออกไปเลย
เออความคิดดีนะเราอะเอาค่าไฟสปอตไลท์ที่ประหยัดเนี่ยมาซื้อสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ใหม่ใช้ได้
ติดมันให้ทั่วเลยสนามบาสโรงรถหรือว่าจะเป็นข้างบ้านเอาให้สว่างปลอดภัยไปเลยเอมีแบรนด์แนะนำแบรนด์นี้ราคาไม่แพงคุณภาพจัดเต็มโคมไฟโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี Sunelus ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟศูนย์บาทแถมมีรับประกันหนึ่งปีเต็มสะดวกมากสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ แอล อี ดี Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
สำหรับ เอ็น บี เอ Finals ปีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าลากไปจนถึงเกมเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
เกมสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมตามเวลาของบ้านเราเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
แต่กว่าจะไปถึงวันนั้นครับวันนี้เนี่ยคือเกมสอง เอ็น บี เอ Finals ครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนทราบครับแต่ก่อนอื่นช่วยเป็นกำลังใจพวกเราและก็ทีมงาน ยี่สิบสาม Mania ด้วยนะครับเรามาเข้าสู่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน เอ บี ซี นะครับ Phoenix Suns เปิดบ้านรับการมาเยือน Milwaukee Bucks เกมที่สองครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มีข่าวของดาริโอ แซดริชค่ะ ที่มีอาการบาดเจ็บต้องออกไปจากการแข่งขันก่อนนะคะ สรุปว่าเป็นเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกค่ะ ไม่สามารถแข่งขันได้แล้วในฤดูกาลนี้ แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยฤดูกาลหน้าทั้งฤดูกาลด้วยค่ะ สร้างความเซ็งให้กับแฟนๆอย่างมาก อย่างไรก็ตามค่ะ ในวันนี้นะคะ ทั้งสองทีมยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม
อืม
เปิดเกมมาค่ะ เป็น Milwaukee Bucks ที่มีทั้งเกมรับค่ะ แล้วก็การสวนกลับที่ดีกว่า giannis อันเทโตคุมโปค่ะ ยัดห่วงเป็นว่าเล่นจูฮอลิเดย์เน้นเกมรับค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะเกมรุกอีกด้วย ในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะ พวกเขาได้วงนอกจากเจคลาวเดอร์ มิเคล บริจิต รวมไปถึง devin booker milwaukee Bucks เนี่ยมีเกมวงในที่ดีกว่า
อืม
Phoenix Suns ก็มีเกมวงนอกที่ดีกว่ามาก ยิง สาม คะแนนลงไปถึง แปด ลูกอ่ะ จบ quarter แรกเนี่ยเป็น Milwaukee Bucks ที่นำอยู่เพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ Phoenix Suns ยังคงมีเกมวงนอกที่ดีอย่างต่อเนื่อง
จริงครับ
โดยเฉพาะมิเคล บริจิตกับเจคลาวเดอร์ค่ะ พร้อมกับระยะกลางแล้วก็วงในอีกด้วยค่ะ พวกเขากลับขึ้นมานำ Milwaukee Bucks เนี่ยพลาดเองเยอะยิงพลาดเยอะโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนค่ะ รวมไปถึงการ turnover Phoenix Suns เสีย run ห่างออกไปเรื่อยๆค่ะ ถือว่าเป็น quarter ที่แย่มากๆสำหรับ
อืม
Milwaukee Bucks จบครึ่งแรกค่ะ Phoenix Suns เสียกลับขึ้นมานำกว่า สิบเอ็ด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ Phoenix Suns เสียยังคงมีการเล่นเป็นทีมที่ดีมากกว่าอาวุธเยอะกว่าทั้งวงในระยะกลางแล้วก็วงนอกค่ะสลับกันไป
อืม สุดยอด
milwaukee Bucks เนี่ยค่ะ นอกจาก giannis แล้วค่ะวันนี้ไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นมาช่วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น chris มิดเดิลตันหรือว่าจรูฮอลิเดย์เนี่ยยิงแย่เหลือเกิน ไม่ว่า milwaukee Bucks จะพยายามอย่างไรไล่ตามแค่ไหนค่ะ Phoenix Suns เขาก็มีหมัดตอบโต้ตลอด devin booker เนี่ยนะคะโอ้โหยิงเป็นชุดทั้ง สอง แล้วก็ สามคะแนน Phoenix Suns จะกลับขึ้นมานำสองหลักอีกครั้งหนึ่งค่ะพอเข้าสู่
สุดยอด
quarter สุดท้ายเนี่ย milwaukee Bucks เน้นเกมรับแล้วก็สู้แบบสุดใจ ไล่มาได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเหลือเพียงแค่เลขตัวเดียวค่ะ แต่devin booker ก็ไม่ยอมค่ะ ยิง สาม เอายิง สาม เอา milwaukee Bucks เนี่ยสามารถเข้าใกล้ได้มากที่สุดนั่นก็คือ หก แต้ม เช่นเดียวกับมิเคลบริจิตค่ะ ที่วันนี้ก็ร้อนแรง ไม่ว่า milwaukee Bucks จะสู้อย่างไรไล่อย่างไรก็ไม่ทันค่ะและผลงานของผู้เล่นในทีม
ไม่ทันครับ
milwaukee Bucks ได้ giannis อันเทโตคุมโป สี่สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound สี่ assist เป็น double double นะคะ สู้นำทัพแบบสุดใจแล้ว ดรูฮอลิเดย์ สิบเจ็ด แต้ม ห้า rebound เจ็ด assist สอง steal แต่ภาพรวมเนี่ยก็ยิงไม่ดีค่ะ Phoenix Suns ได้ devin booker สามสิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound หก assist ยิง สาม คะแนนลงไป เจ็ด ลูก มิเคลบริจิต ยี่สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด rebound ก้าวขึ้นมาทำผลงานได้อย่างประทับใจ chris paul ยี่สิบสาม แต้ม แปด assist ยังคงยอดเยี่ยมค่ะ จบเกม Phoenix Suns เอาชนะ Milwaukee Bucks หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยแปด ขึ้นนำซีรีส์ สอง ต่อ ศูนย์
สำหรับ Milwaukee Bucks ในเกมวันนี้นะครับตอนเปิด quarter แรกเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยก็คิดแล้วโอ้วันนี้เนี่ย
อือ
Milwaukee Bucks มาแน่นอนเลย
นั่นน่ะสิคะมาดีเลย
เพราะว่าการเล่นเกมรับนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมสวนกลับทุกอย่างเนี่ยดูดีไปหมดเลย
อือ
giannis อันเทโตคุมโปยังคงเล่นแบบดูเหมือนไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทะลวงเข้าไปยัดห่วงดูดีกว่าเกมที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
ส่วนของจูฮอลิเดย์ครับในเกมวันนี้เนี่ยตอนเปิด quarter แรกเนี่ยดูดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุกต่างๆเนี่ยดูว่าจูฮอลิเดย์เนี่ยตั้งใจมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะการเล่นเกมรับครับเขาไม่ยอมปล่อยให้ chris paul เนี่ยเล่นง่าย
อือ
เขาไม่ยอมให้สลับตัวประกบง่ายๆ พยายามวิ่งฝ่าสกรีนครับ ไม่ยอมให้สุดท้ายแล้วกลายเป็นบรูคโลเปสเนี่ยมาประกบใส่
ค่ะ
chris paul วันนี้พยายามได้อย่างดีในช่วง quarter แรก แต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ เกมการบุกของจูฮอลิเดย์เนี่ยก็แป๊กเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลาง
อือ อืม
การยิง สาม คะแนนเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แย่อย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า สอง เกมที่ผ่านมาครับรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยของจูฮอลิเดย์เนี่ยเขายิง สาม คะแนนไปทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ลงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับหรือว่าตีประมาณก็ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ
เสียใจอะ
ในขณะที่ field goal ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ นี่คือผลงานการเล่นเกมบุกที่ย่ำแย่มากๆ ยังดีนะครับที่วันนี้เนี่ยการเล่นเกมรับของเขาเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างโอเคไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
steal การขโมยต่างๆเนี่ยรวมไปถึงการบล็อกวันนี้เนี่ยเขาบล็อกงามๆครับใส่ devin booker สวยจริงๆนะครับใน
อือฮึ
play นั้นเนี่ยแต่ปัญหาก็คือทีมของพวกเขาต้องการการเล่นเกมบุกของจูฮอลิเดย์ด้วยไม่ใช่แค่การเล่นเกมรับอย่างเดียวหันไปมองในส่วนของ chris มิดเดิลตันนี่ยิ่งแย่หนักเลยครับในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามชมเกมอยู่เนี่ยอาจจะลืมไปเลยก็ได้นะครับว่า
อืม
chris มิดเดิลตันเนี่ยเขาอยู่ในการแข่งขันหรือเปล่าเพราะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับหรือว่าการเล่นเกมบุกก็ตามเนี่ยแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเลย
จริงค่ะ อือฮึ
นี่คือปัญหาอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับ
อือฮึ
chris มิดเดิลตันทำไมเขาถึงโดนสื่อวิจารณ์โดนแฟนๆเนี่ยโจมตีมากมายเลยว่าการเล่นของเขาเนี่ยไม่เหมาะจะเป็นเบอร์สองของทีม ไม่เหมาะที่จะพา giannis เนี่ยนำทาง giannis ให้ไปสู่แชมป์ได้ นี่คือผลงานของ chris มิลตันครับไม่มีความสม่ำเสมอ ในเกมวันนี้ครับการยิง field goal เนี่ยไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาม คะแนน แต่เราไม่เห็นการพยายามลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ
อืม
วันนี้เนี่ย
อือฮึ
chris มิลตันเนี่ยไม่ได้ฟาวล์แม้แต่ครั้งเดียวนะครับไม่ได้มีโอกาสยิงลูกโทษเลยสักครั้งเดียว
เขาลืมหรือเปล่าคะเอมิเน่ เขาลืมหรือเปล่าคะ
ปัญหาของ Milwaukee Bucks เกิดขึ้นทันทีครับ ถ้าเกิด chris มิลตันกับจรูฮอลิเดย์เกมบุกไม่มาแบบนี้
ค่ะ
แฟนๆ ก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยผลงานเน่าๆของ
อือฮึ
chris มิลตันเนี่ยพอเข้าสู่เกม สาม เกมหน้านี้เนี่ยเขาจะกลับมาบ้างนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะการเล่นเกมบุก เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของทีมอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังพิงฝาครับ ถ้าเกิดแพ้อีกเกมเดียวเนี่ย
อืม
แทบจะจบแบบไม่เป็นทางการครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะแพทคอนตันเนี่ยอุตส่าห์มีฟอร์มที่ดีนะคะเขาช่วยยิงสามคะแนนช่วยเกาะแต้มให้กับทีมเขาคือผู้เล่นที่ยิงสามคะแนนมากที่สุดของทีมค่ะนั่นก็คือสี่ลูกนะคะช่วยทั้ง
อืม
rebound ค่ะช่วยทั้งทำแต้มถือว่าก้าวขึ้นมาเสริมได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกับ
จริงครับ
พี เจ ทักเกอร์ค่ะพยายามทั้ง rebound แล้วก็เก็บแต้มใต้แป้นเท่าที่จะทำได้แต่สิ่งที่ตูนอยากจะเห็นมากขึ้นไปอีกของบรูคโลเปสในวันนี้ค่ะเอมิเน่คือตูนอยากจะเห็นเขามีส่วนร่วมมากขึ้นในการเล่นเกมรุกนะคะโดยเฉพาะการเก็บแต้มใต้แป้นค่ะในยามที่ดิอังเดรเอตันเนี่ยไม่ได้อยู่ในสนาม
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับยังไงก็ต้องยกให้กับผลงานของ giannis อันเดโตกุมโป
อืมจริงค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยเขาลงมาแสดงให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเกมก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากจบเกมหนึ่งเขาบอกเลยว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับและเขาก็
ค่ะ
happy ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าฤดูกาลของเขาเนี่ยจะต้องสิ้นสุดลงแล้ว
อืม
แต่การที่เขายังคงสามารถเล่นต่อได้แบบนี้เนี่ยนี่คือความสุขของตัวเขาแล้วครับแล้ววันนี้เป็นยังไงครับโอ้โหทะลวงวงในดุร้ายมากๆนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับวันนี้มีทั้งยิงสามคะแนนมียิงระยะกลางมีหมุนตัวยิงมียิงขาเดียวเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษความกดดันในการยิงลูกโทษต่างๆแฟนๆในสนามเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ยินกันชัดเจนนับกันกระหึ่มเลยนะครับการยิงลูกโทษของ
นั่นสิคะ ค่ะ เต็มที่แล้วค่ะ อืม
giannis เนี่ยตามปกติแล้วในช่วงสามซีรีส์ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบแรกรอบสองนัดชิงสายเนี่ยเขาจะมีการพยายามเน้นนะครับกว่าที่จะยิงเนี่ยใช้เกินสิบวิตลอดเลยคือตามกฎจริงๆแล้วเนี่ยห้ามเกินสิบวินะครับแต่ตัวของกรรมการเองเนี่ยเขาก็คงไม่อยากจะเป่าในจุดนี้ครับถ้าเกิดไม่เกินแบบสิบสอง
อ่าฮะ อือฮึ
สิบสามขึ้นไปแบบนี้เนี่ยเขาก็คงไม่เป่าแต่ในซีรีส์นี้ครับการยิงลูกโทษของ
อือฮึ
giannis เนี่ยดูเร็วขึ้นครับกลายเป็นเหลือประมาณเก้าวินาทีเท่านั้นอาจจะทำให้เขามีปัญหาในการยิงก็เป็นไปได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยกว่าจะยิงเนี่ยเขาจะต้องซ้อมจินตนาการก่อนทีนึงนะครับแล้วก็เคาะอีกหกทีหนึ่งสอง
อืม ค่ะ
สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ยิงเนี่ยแหละครับสุดท้ายแล้วพอมันไม่ได้ตามที่สิ่งที่เขาทำอยู่โดยปกติเนี่ยมันก็เลยอาจจะสะดุดการเล่นของเขาได้แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆชมเกมดูเนี่ยนะครับจะเหมือนเห็นพญากวางเนี่ยต่อสู้ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนเต็มไปด้วยพระอาทิตย์เนี่ยแผดเผาเลยนะครับ
เออน่าสงสารจริง
ในขณะที่ฝูงกวางคนอื่นๆเนี่ยเหมือนจะหลงทางอยู่ท่ามกลางทะเลทรายยังมาช่วยไม่ได้นี่เหมือนเป็นภาพที่แบบจินตนาการแล้วมันเห็นภาพแบบนั้นจริงๆเกมของ
ๆเออ
Milwaukee Bucks เนี่ยครับจะพูดว่าพังในช่วง quarter ที่สองก็ว่าได้นะครับโมเมนตัมต่างๆเนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยจากใน quarter แรกที่ออกตัวมาดีๆเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหโดนอัดวงนอกโดนทะลวงวงในเรียกว่าเปิดตำรารับไม่ทันเลยมันก็เลยทำให้ Milwaukee Bucks เนี่ยตามค่อนข้างเยอะครับตามสองหลักเลยพอมาเข้าสู่ช่วง
อือฮึ
quarter ที่สามเนี่ยถ้าเกิดไม่มี giannis อันเทโตกุมโปเนี่ยนะครับเกมของ Milwaukee Bucks เนี่ยคงเละเทะแน่นอนเพราะว่าใน
ใช่ค่ะ
quarter ที่สามเนี่ย giannis เขากดคนเดียวเลยนะครับยี่สิบแต้ม ในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครทำแต้มได้มากเท่าเขาแล้วครับใน quarter เดียวนะครับของ เอ็น บี เอ Finals แบบนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ สอง คนครับ ปี สองพันสิบ นั่นคือ The Great Kobe Bryant ครับเคยทำเอาไว้ สิบเก้า แต้ม แล้วก็มาเป็น สองพันสิบสี่ LeBron James เนี่ยก็เคยทำนะครับใน quarter เดียว สิบเก้า แต้มเช่นเดียวกัน แต่ไม่เคยทำถึง ยี่สิบ แต้ม ถ้าเกิดจะย้อนกลับไปมากกว่านี้นานกว่านี้เนี่ยนะครับมีเพียงคนเดียวครับครั้งสุดท้ายที่มากกว่า giannis นั่นคือปี เก้าสิบสาม นัดชิงครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือไมเคิลจอร์แดนครับเจอกับ pnoenix suns ทีมนี้เนี่ยแหละครับทีมในเมืองนี้เนี่ยแหละครับวันนั้นไมเคิลจอร์แดนทำไป ยี่สิบสอง แต้มใน quarter เดียวนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็น giannis เนี่ยแหละครับที่ทำไป
ค่ะ
ยี่สิบ แต้ม ปัญหาของ milwaukee Bucks ที่ชัดเจนมากๆนะครับหลังจากจบ quarter ที่สามเนี่ยตัวของ giannis เนี่ยเขามี สามสิบสอง แต้ม ในขณะที่ตัวจริง สี่ คนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับทำแต้มรวมกันก็ได้แค่
อือฮึ
สามสิบสอง แต้มเท่านั้นเอง ดังนั้นเพื่อนๆต้องมองว่าการที่พวกเขาเนี่ยหลังจากจบ quarter สามแล้วตามแค่ สิบ แต้มเนี่ยถือว่าเป็นบุญมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันนี้ Phoenix Suns มาดีมากๆ
หลังจากจบเกมแรกนะคะโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะถึงความไม่พอใจที่ทาง Phoenix Suns เนี่ยได้ยิงลูกโทษมากกว่า Milwaukee Bucks เนี่ยร่วม ยี่สิบ แต้มแต่ในเกมวันนี้ค่ะ Milwaukee Bucks มีโอกาสได้ยิงลูกโทษมากกว่า Phoenix Suns นะคะแต่พวกเขาก็ทำได้ไม่ดีค่ะรวมไปถึงการยิงวงนอกค่ะ Milwaukee Bucks จะยิง สาม คะแนนลง เก้า ลูกในขณะที่ Phoenix Suns จะยิงลง ยี่สิบ ลูกห่างกันถึง สิบเอ็ด ลูกหรือ สามสิบสาม แต้มแบบนี้ก็ไม่ไหวค่ะแม้ว่าจะป้องกันวงในดีแค่ไหนทำวงในดีแค่ไหนแต่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีวงนอกของ Phoenix Suns ได้เลย
สถานการณ์ของพวกเขาตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับ ตามซีรีส์ สองต่อศูนย์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าแพ้อีกหนึ่งเกมเนี่ย แม้ว่าจะไม่จบซีรีส์นะครับ แต่ก็เป็นการจบอย่างไม่เป็นทางการ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Finals เนี่ยนะครับ ทีมไหนก็ตามที่ขึ้นนำซีรีส์ได้ สองต่อศูนย์ เนี่ย พวกเขาสามารถชนะ สามสิบเอ็ด แพ้แค่ สี่ เท่านั้นนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยสูงมากๆ สี่ ทีมที่สามารถกลับมาได้เนี่ยครับหลังจากที่ตามซีรีส์สองต่อศูนย์
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ Boston Celtics เคยทำเอาไว้ได้ แล้วก็กระโดดมาเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนั้น Portland Trail Blazers ก็สามารถทำไปได้ หลังจากนั้นครับเข้าสู่บาสยุคใหม่ครับเป็นปี สองพันหก เลยนะครับกระโดดมาไกลมากๆ ปี สองพันหก ตอนนั้นเนี่ย Miami Heat สามารถทำใส่ Dallas Mavericks ได้ครับถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เนี่ยดีเวดกับ Shaquille O'Neal เนี่ยเป็นแชมป์แรกของ Miami Heat เลยนะครับแล้วก็กระโดดมาอีกทศวรรษหนึ่งครับเป็นปี
ค่ะ
สองพันสิบหก
อ่าฮะ
Cleveland Cavaliers สามารถทำใส่ Golden State Warriors เอาไปได้ครับตอนนั้นเนี่ยตามซีรีส์ สองต่อศูนย์ ไม่พอครับตาม สามต่อหนึ่ง ยังกลับมาได้ครับสำหรับ Cleveland Cavaliers เรามาติดตามชมกันว่า Phoenix Suns ที่ตอนนี้เนี่ยมีโอกาส แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพวกเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วเกมหน้านี้ Milwaukee Bucks จะเป็นยังไง เรามารอติดตามชมกันครับหันไปมองในส่วนของ Phoenix Suns กันบ้างครับในเกมวันนี้ Phoenix Suns แสดงให้พวกเราทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเขาคือทีมที่ดีกว่าเขามีการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่าแห่งอย่างเห็นได้ชัดในยามที่โดน Milwaukee Bucks เนี่ยโจมตีวงในต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เปิด quarter แรกมาเลยเนี่ยพวกเขาไม่มีตื่นตระหนกตกใจ ใช้การยิง สาม คะแนนวงนอกครับตอบโต้กลับไปอย่างสวยงามมากๆเฉพาะ quarter แรกเนี่ยกด สาม คะแนนไปถึง แปด ลูก การยิง สาม คะแนน quarter เดียวเนี่ยถึง แปด ลูกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอันดับ
ค่ะ
สองในประวัติศาสตร์ของ
อืม
เอ็น บี เอ Finals เลยนะครับที่ใน quarter เดียวเนี่ยสามารถยิง สาม คะแนนลงมากขนาดนี้ ต่อสู้กับการเล่นวงในของ Milwaukee Bucks ที่วันนี้เนี่ยในช่วง
อืม
quarter แรกพวกเขาก็สุดยอดมากๆนะครับทำถึง ยี่สิบ ต่อ ศูนย์ เลยนะครับ โจมตีวงในใส่ Phoenix Suns เนี่ยถือว่าเป็นการทำแต้มวงในเฉพาะใน
อืม
quarter เดียวเนี่ยเป็นอันดับสอง
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Finals เช่นเดียวกัน วันนี้ตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยนะครับเหมือนเป็นการต่อสู้วงในกับวงนอกต่อเนื่องกันเลยนะครับและจบเกมเป็นยังไงครับ Phoenix Suns เนี่ยกด สาม คะแนนลงไปถึง ยี่สิบ ลูก
ค่ะ
การยิง สาม คะแนนลง ยี่สิบ ลูกใน เอ็น บี เอ Finals แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นอีก สอง ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Finals ครั้งแรกคือปี สองพันสิบเจ็ด Cleveland Cavaliers สามารถทำได้
อือฮึ
อีกครั้งหนึ่งคือปี สองพันสิบเก้า ครับ Golden State Warriors ก็สามารถทำได้ใส่ Raptors ครับ ในส่วนของ devin booker ในเกมวันนี้ครับเขาแสดงความเหนือชั้นให้พวกเราได้เห็นนะครับ
อือฮึ
อย่างเกมแรกเนี่ยการยิง สาม คะแนนของ
ค่ะ
devin booker ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ วันนี้ตอบโต้กลับมาครับ การยิง สาม คะแนนวงนอกของเขาเนี่ยยิงลงถึง เจ็ด ลูกนะครับ
อืม
ในเกมแรกเนี่ยพอยิงไม่ดีเนี่ยเราเห็นการพยายามทะลวงวงในเก็บแต้มเอาฟาวล์จากจุดโทษเนี่ยครับ devin booker ก็ถือว่าทำได้ดี ยิงลูกโทษลงรัวๆเลย สิบ ลูก แต่ในเกมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิง
อือฮึ
field goal ระยะกลางนะครับหรือจะเป็นการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนเนี่ยวันนี้devin booker เนี่ยยิงเข้ามือมากๆ เราจึงไม่เห็นการโจมตีเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษของเขาเขาไม่ได้ยิงลูกโทษเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยแต่แต้มเนี่ยก็ยังคงเหนือชั้น คนเดียวเนี่ยกด สาม คะแนนไปถึงเจ็ด
อือฮึ
ลูกนะครับในเกมวันนี้เกือบจะเท่ากับ milwaukee Bucks ทั้งทีม จบเกมการแข่งขันตอนนี้นะครับ devin booker มีแต้มสะสมใน เอ็น บี เอ Playoff ปีนี้เนี่ย
อือฮึ
สี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
แต้มแล้วนะครับแอดมินตูนเคยรายงานเอาไว้ว่าอันดับสองนี่คือเทรยัง
ค่ะ
เทรยังทำเอาไว้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แต้ม ตอนนี้ตกมาเป็นอันดับ สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขาดอีกไม่กี่แต้มเท่านั้นครับ เขาจะแซงหน้าริกแบร์รี่ครับที่เคยทำเอาไว้ใน เอ็น บีเอ
อือฮึ
Playoff ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต้ม ตอนนี้devin booker สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ยังมีอีกน้อยๆเนี่ยอีก
อีกนิดเดียวเองค่ะ
สอง เกมเนี่ยแน่นอนต้องมี
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเกมของ เอ็น บี เอ Finals ในปีนี้เนี่ยจะไปถึงเกม ห้าเกม
อะฮะ
หก หรือว่าเกม เจ็ด หรือเปล่าครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย devin booker อีกไม่นานทำลายสถิติของริกแบร์รี่ค่อนข้างแน่ครับ นี่คือผลงานที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่โคบี้ไบรอันเนี่ยเขาเคยมี conversation มีการพูดคุยกับ devin booker เอาไว้ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าให้devin booker เนี่ย
ค่ะ
จงเล่นจงสร้างตำนานของตัวเองจงเป็นตำนานครับในวงการบาส เอ็น บี เอ ให้จงได้ และวันนี้เขาก็แสดงให้เห็นครับว่าเขากำลังทำตามสิ่งที่โคบี้ไบรอันเคยสั่งสอนเขาไว้
อืม
เขาบอกเลยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยโคบี้ไบรอันยังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยเขามั่นใจเลยนะครับว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยจะต้องบอกเขาว่า
ค่ะ
งานในนัดชิง เอ็น บี เอ Finals เนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะยังไม่ต้องดีใจ
อืม
ยังไม่ต้องสะใจ
อะฮะ
จนกว่าจะคว้าแชมป์ได้นั่นคืองานสิ้นสุด และ devin booker เนี่ยเขาก็ทำอย่างที่โคบี้ไบรอันบอกครับหันไปมองในส่วนของ chris paul ในเกมวันนี้แม้ว่าจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในเกมแรกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ผลงานการเล่นของเขาเนี่ยก็ยังคงทรงประสิทธิภาพนะครับว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง
อืม
สาม คะแนนไปเรื่อยๆเลยครับสร้าง play ให้กับเพื่อนเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยดูเล่นง่ายไปหมดเลย ตัวเองนี่ก็สามารถสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับนอกจากปั้นเพื่อนให้ดูดีแล้วเนี่ยตัวเองก็ยังมีเกมที่ดูดีมากๆ
อืม
แต่ณเวลานี้ครับถ้าเกิดมองกันในภาพรวมจริงๆเนี่ยเหมือนว่าในเกมแรกเนี่ยเป็นของคริส
อืม
paul นะครับในส่วนของเกมสองเนี่ยเป็น devin booker ที่ก้าวขึ้นมาครับดังนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
คะแนนในการลุ้น Finals เอ็ม วี พี ตอนนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าทั้งคู่เนี่ยเสมอกันอยู่ หนึ่งต่อหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าสมมุติว่า Phoenix Suns เนี่ยคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้จริงๆเนี่ยก็คงเป็น สอง คนนี้เนี่ยแหละครับที่จะคว้า
ค่ะ
Finals เอ็ม วี พี ดังนั้นในซีรีส์ในเกมที่เหลืออยู่เนี่ยเรามารอลุ้นผลงานของทั้งสองคนครับ
เป็นอย่างที่แอดมินเอพูดไม่มีผิดเลยนะคะ Phoenix Suns จะมีการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่า Milwaukee Bucks อย่างมหาศาลค่ะในวันที่
ใช่ครับ
เดอังเดร เอตันเนี่ยค่ะดูแล้วจะมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยน้อยไปหน่อยค่ะ พวกเขาก็ได้เจคลาวเดอร์นะคะก้าวเข้ามาช่วยยิง สาม คะแนนค่ะ ช่วยเล่นเกมรับช่วย rebound แทนเดอังเดร เอตันและที่สำคัญค่ะวันนี้ค่ะ พวกเขาได้มิเคลบริดจิตค่ะที่มาแรงตั้งแต่เริ่มเกม
อืม
quarter แรกเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีหายไปจากเกม Milwaukee Bucks จะพยายามไล่มาอย่างไรค่ะ ก็เจอทั้ง devin booker แล้วก็มิเคลบริดจิตเนี่ยค่ะ
อืม
ในวันนี้ค่ะมิเคลบริดจิตเนี่ยกดไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของเขา
ใช่ครับ
หลายๆคนคงจะสงสัยค่ะว่ามิเคลบริดจิตเนี่ยมาจาก draft ปีไหน เขาคือ draft อันดับ สิบ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นปีเดียวกับที่อังเดรเอตันเนี่ยแหละค่ะ เขาถูก draft โดย Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส แล้วก็เทรดมาอยู่ที่ Phoenix Suns ค่ะ จบฤดูกาลนี้นะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่จะมีสิทธิ์ได้รับการต่อสัญญา ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยคงไม่ได้สัญญาระดับ max contract แต่ก็ถือว่าต้องเป็นสัญญาที่มีมูลค่าเนี่ยน่าพอใจอย่างแน่นอน
หันไปดูคนอื่นๆกันบ้างครับในทีมของ Phoenix Suns เนี่ยลงมาทดแทนกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับยกตัวอย่างอย่างสองแคมเนี่ยครับแคมเมรอนเพนกับแคมเมรอนจอห์นสันแคมเมรอนจอห์นสันเนี่ยลงมาในสนามปุ๊บเดียวจับลูกครั้งแรกเนี่ยก็ยิงสามคะแนนลง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หลายต่อหลายครั้งนะครับเราเห็นแบบนี้ในส่วนของแคมเมรอนเพนก็เหมือนกันพอลงมาวันนี้แม้ว่าจะแต้มไม่เยอะเนี่ยแต่เขาก็ยังช่วย
อือฮึ
rebound ช่วยป้องกันช่วย assist สร้าง play ให้กับเพื่อน
ค่ะ
ถือว่ามีระดับผลงานที่น่าพอใจทั้งสองคนเลยนะครับการเล่นที่แบบเป็นทีมอย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับการจ่ายบอลที่ดีครับการ flow บอลที่ดีเราเห็นอยู่แว็บหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องเห็นเหมือนแอดมินจังหวะที่
อือฮึ
Phoenix Suns มีการถ่ายเทบอลโอ้โหรวดเร็วมากปุ๊บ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 ผู้เล่นของ Milwaukee Bucks เนี่ยตามประกบแทบไม่ทันเลยนะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งครับว่าทำไม
อือฮึ
Phoenix Suns ถึงมีการยิงที่ดีกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเพราะว่าการถ่ายบอลที่ดีรวดเร็วแบบนี้เนี่ยครับจะทำให้ผู้เล่นของ
ค่ะ อืม
Phoenix Suns มีโอกาสที่จะยิงเพิ่มขึ้นอีกสักเสี้ยววินาทีเนี่ยมันก็มีค่าแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นระดับ
ค่ะ จริงค่ะ
เอ็น บี เอ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเวลาเพิ่มมาอีกนิดนึงเนี่ยการยิงของพวกเขาเนี่ยจะดีขึ้นทันตาเห็นเลยครับแต่ปัญหาของ Phoenix Suns เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับอย่างในเกมที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
Dario Saric เนี่ยเขาบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในซีรีส์ที่เหลืออยู่และพอมาวันนี้ครับเขาก็ใช้ทอร์รี่เครก
อือฮึ ค่ะอืม
ลงตัวหลักแทนนะครับในยามที่เดียงเรเอตันเนี่ยออกไปเบรกออกไปพักแต่พอเล่นไปไม่นานครับตัวของทอร์รี่เครกเองเนี่ยเขาก็เกิดอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาเช่นเดียวกันเราต้องมาติดตามข่าวกันต่อนะครับว่าอาการบาดเจ็บของทอร์รี่เครกเนี่ยจะระดับไหนแต่ในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ยพอทอร์รี่เครกออกไปไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นแฟรงค์คิมิสกี้อะไรมากมายนะครับในเกมถัดไปเนี่ยครับเราต้องมารอนะครับว่ามอนตี้วิลเลียมเนี่ยเขาจะมาแผนไหนจะใช้งานแฟรงค์คิมิสกี้หรือเปล่าหรือจะยังคงลากการใช้งานของเดียงเรเอตันที่มากขึ้นในจุดนี้น่าสนใจมากๆครับแต่อย่างไรก็ตามครับในเกมวันนี้นะครับถือว่าเกมที่
อือฮึ อืม อือฮึ
สิบสาม แล้วนะครับของ Phoenix Suns ใน Playoff ปีนี้ที่ยามใดก็ตามครับที่เขามีโอกาสนำคู่แข่งนะครับทีมตรงข้ามเนี่ย ระดับ สิบ แต้มขึ้นไปเนี่ยพวกเขาชนะ สิบสาม เกมรวดเลยนะครับ ไม่เคยแพ้ใครเลย
อือฮะ อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดปล่อยให้ Phoenix Suns เนี่ยมีโอกาสนำถึง สอง หลักเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ทีมของพวกเขาเหนือชั้นกว่า นิ่งกว่า แล้วก็ลงตัวมากๆ ในฤดูกาลนี้คือ Phoenix Suns เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆครับ
สำหรับเกมวันนี้ค่ะ มีแฟนๆเข้ามารับชมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ ถือเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนาม วันนี้ค่ะ แฟนๆเนี่ยมีความสุขมีเสียงเท่าไหร่เนี่ยเฮกันลั่นเลยค่ะ
จริงครับ
แล้วก็น่าจะมีความสุขจริงๆค่ะ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่ามากๆ ค่ะได้แค่ สอง เกมเท่านั้นนะคะ Phoenix Suns ก็จะสามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ปีนี้ไปครองได้สำหรับเกมหน้าค่ะ พัก สอง วันเกม สาม เนี่ยเป็นเช้าวันจันทร์ เจ็ดโมงที่บ้านของ Milwaukee Bucks ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสุกๆ เพราะว่า เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ